เมื่อเจ้าหน้าที่ส่งบัตรประชาชน ร้านขายของชำหรือสถานประกอบการต้องล้างมือทำความสะอาด
เป็นคนไทยยากก็คนไทยอะไรอะไรไม่ต่าง
ปฏิบัติตาม
แผ่นดินทองมองตารู้ใจ ไฟแรงสักอย่าง พื้นฐานจิตใจของเรา ให้เขาคือเสียสละ รบกี่ครั้งก็มีแต่ชนะเพราะว่าเรา มีน้ำใจ คนไทยหัวใจเดียวกัน เรามีอะไรก็แบ่งปัน คนไทยหัวใจเดียวกัน ยืนยาวในความสัมพันธ์ ไม่ว่าวันพรุ่งนี้วันนี้หรือเมื่อวาน ไม่ว่าโลโซ หรือจะไฮโซ ก็ไม่โกไม่เกี่ยว เปรี้ยวไม่เป็นไรถ้าเราเข้าใจกันอันเนี้ยตรงเนี้ยมากกว่า พื้นฐานจิตใจของเรา ให้เขาคือเสียสละ รบกี่ครั้งก็มีแต่ชนะเพราะว่าเรา มีน้ำใจ คนไทยหัวใจเดียวกัน เรามีอะไรก็แบ่งปัน คนไทยหัวใจเดียวกัน ยืนยาวในความสัมพันธ์ ไม่ว่าวันพรุ่งนี้วันนี้หรือเมื่อวานคนไทยหัวใจเดียวกันช้างเอาเลย
มาจาก
ภาชีครับ
ภาชีค่ะ
ครอบครัวคุณแม่ประไพครับ
ครอบครัวแม่ประไพที่ก็
100 กล่องครับยังไม่หมดครับ
100 กล่องค่ะ
เหรอ
กะเพรา50แล้วก็ผัดไทย50ครับวันเกิดแม่ครับ
ฮะ
วันเกิดแม่ครับ
อ๋อเขาเลยมาให้
ครับ
ทีนี้งดจัดงานนะคะคุณแม่ประไพก็เลยมอบข้าวกล่องมาให้ที่ร้าน
ในนามของ ข้าราชการตำรวจสภ.มหาราชนะครับโรงพักมหาราชอยุธยาเรานะครับขอขอบคุณคุณแม่ประไพนะครับคุณแม่ประไพที่ส่งมอบข้าวกล่องนะครับมาให้ ลูกหลานนะครับข้าราชการตำรวจที่นี่ที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่ครั้งนี้ที่ จุด ด่าน เคอร์ฟิวนี้แล้ว ก็ที่สถานีนะครับได้ทานข้าวกันทราบว่าเป็น เราเกิดคุณแม่ด้วยนะครับก็ขอ ให้คุณแม่มีความสุขนะครับคุณแม่ อายุยืนนะครับ ไม่เจ็บไม่จนนะครับขอให้แม่ขอบคุณมากคุณแม่มากๆครับขอให้มีความสุขมากๆครับคุณแม่เนื่องในวันเกิดครับขอบคุณครับ
ที่มีตะเกียบที่ผัดไทยแล้วก็ข้าว ที่ไม่มีตะเกียบ คนไทยหัวใจเดียวกัน เรามีอะไรก็แบ่งปัน คนไทยหัวใจเดียวกัน ยืนยาวในความสัมพันธ์ ไม่ว่าวันพรุ่งนี้วันนี้หรือเมื่อวานคนไทยหัวใจเดียวกัน
ที่มีตะเกียบที่ผัดไทยแล้วก็ข้าว ที่ไม่มีตะเกียบ